ข้อความจากพระมารดา สวัสดีลูกๆที่รักของแม่ แม่คือพระมารดาและการปรากฏตัวของแม่นั้นมาช้านานแล้วลูกๆที่รักของแม่แม่ได้พูดกับลูกๆทุกคนเมื่อ4 ปีที่แล้วในช่วงที่โรคระบาดปลอมๆเกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผลน่าเสียดายที่มนุษย์หลายคนถูกบังคับให้ออกจากร่างกายของตนเองโดยการถูกสารพิษผ่านการฉีด ตั้งแต่นั้นมาหลายคนได้ตื่นขึ้นและมองเห็นความจริง เกี่ยวกับความเป็นจริงของตนเองว่าใครกำลังเสแสร้งทำเป็นผู้ช่วยชีวิตของตนเองและใครกันที่ไม่เป็นตัวแทนผลประโยชน์สูงสุดของคุณเลยฉันได้พูดถึงความรักในข้อความก่อนหน้านี้และวันนี้ฉันอยากจะเตือนทุกคนเกี่ยวกับพลังและความเข้มข้นของความรักเมื่อคุณสัมผัสได้อย่างแท้จริงโดยปราศจากอัตตาในภาพสิ่งนี้จะทำลายความมืดมิดอย่างสมบูรณ์มันไม่สามารถอยู่รอดได้ท่ามกลางพลังงานอันทรงพลังอย่างยิ่งเหล่านี้ที่มาจากมนุษย์คนใดผู้ที่รู้สึกถึงความรักทุกวันตลอดเวลา เมื่อคุณเชื่อมต่อกับหัวใจแห่งวิญญาณของคุณความคิดลบทั้งหมดรอบตัวคุณจะหายไปทันทีโดยแทนที่ความถี่ต่ำด้วยความถี่สูงเป็นเวลานานมากแล้วที่คุณถูกล้อมรอบด้วยเมทริกซ์ปลอม3มิติที่สร้างความโกลาหลความกลัวและอุปสรรคที่ไม่คาดคิดในชีวิตของคุณลูกที่รักของฉันคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นประสบการณ์เชิงบวกในช่วงการเปลี่ยนผ่านสู่5มิติไม่มีสิ่งใดหรือใครก็ตามที่หยุดคุณได้เพราะทุกคนคือผู้สร้างและสามารถสร้างปาฏิหาริย์ใดๆก็ได้ให้เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีใครช่วยเหลือ ตัวคุณเองคืออัจฉริยะที่เดินทางมาที่นี่เมื่อนานมาแล้ว เพื่อทำภารกิจช่วยโลกใบนี้โปรดเปลี่ยนทัศนคติของคุณที่มีต่อตัวเองและเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของพระเจ้าของคุณผ่านการทำสมาธิเงียบๆทุกวันร่างกายที่คุณใช้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากไม่มีวิญญาณของคุณมองไปรอบๆและสังเกตธรรมชาติการเคลื่อนไหวของต้นไม้ดอกไม้ที่เบ่งบานและอื่นๆใครเป็นผู้สร้างสิ่งเหล่านี้พลังที่มองไม่เห็นจิตสำนึกสากลทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตและเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสรรค์นี้ มนุษย์ทุกคนสร้างชีวิตของตนเองทุกวันลูกๆที่รักของฉันมนุษยชาติได้ตกอยู่ในความมืดโดยไม่รู้ตัวและปล่อยให้คนนอกเข้ามาควบคุมชีวิตของคุณพร้อมกับลูกน้องของพวกเขาเหตุผลก็คือเหตุใดสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะในบางจุดของการพัฒนามนุษย์เกิดความสับสนว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี และอัตตาก็ปรากฏขึ้นและเริ่มนำมนุษยชาติไปในทิศทางที่ผิดคนนอกจากอวกาศเห็นถึงความลังเลของคุณและพวกเขาก็ลงจอดบนโลกแม่ไกอาและยึดครองโลกในเวลาต่อมาพวกเขาก็จากไปและลูกน้องของพวกเขาได้สร้างดาวเคราะห์คุกที่มีเมทริกซ์3มิติ ในที่สุดความจริงอันเป็นเท็จนี้ก็ได้ล่มสลายลงเนื่องจากความถี่ที่เพิ่มขึ้นและการแทรกแซงจากพระเจ้าซึ่งจำเป็นต่อการช่วยโลกของคุณวิญญาณที่อุทิศตนซึ่งทำสมาธิเงียบๆทุกวันได้ช่วยยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมเพื่อช่วยนำการตรัสรู้มาสู่ไกอาจงมีศรัทธาในตัวเองและผู้อื่นว่าพวกคุณทุกคนจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันในอนาคตและเอาชนะการต่อสู้กับความมืดและก้าวไปสู่โลก5มิติใหม่หรือจุดหมายปลายทางอื่นๆในจักรวาล สวรรค์บนดินหรือยุคทองกำลังรอคอยมนุษยชาติบนโลกใหม่ อย่าปล่อยให้จิตใจของคุณถูกควบคุมและสงสัยในความจริง จงเดินตามแสงสว่างภายในตัวคุณแล้วคุณจะไม่หลงทาง หรือสับสนความมืดมิดพยายามทำตามวาระแห่งความชั่วร้ายอยู่เสมอนี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งนี้ซึ่งแสดงให้เห็นวิธีการที่พวกเขาทำงานโดยไม่คำนึงถึงมนุษย์ไฟไหม้บ้านเรือนในเมืองแจสเปอร์รัฐอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดาซึ่งถูกกล่าวโทษว่าเกิดจากฟ้าผ่าซึ่งไม่เป็นความจริงไฟป่าเหล่านี้บังคับให้ต้องอพยพผู้คนออกจากอุทยานแห่งชาติและทำลายโครงสร้างของเมืองมากกว่า 350 หลังจาก 1,100 หลังที่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่อยู่อาศัยเป็นหลัก ไฟป่าจากทางใต้ในที่สุดก็รวมเข้ากับไฟป่าทางเหนือ และไฟป่ายูโทเปียก็รวมเป็น Jasper Wildfire Complex ซึ่งเผาผลาญพื้นที่มากกว่า 32,000 เฮกตาร์นี่คือไฟป่าที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานแห่งชาติในรอบ 100 ปีแล้วอะไรเกิดขึ้นที่นี่กันแน่ฝ่ายมืดมิดจงใจจุดไฟในป่าโดยใช้อาวุธเลเซอร์เป็นเรื่องเดียวกันกับทรัพย์สินที่อยู่อาศัยเมื่อคุณตรวจสอบรูปภาพและวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตคุณจะเห็นว่ามีสิ่งแปลกๆบางอย่างในพื้นที่อยู่อาศัยบ้านพังยับเยินและรถยนต์ดูเสียหายแต่ต้นไม้ใกล้และรอบบ้านยังคงสภาพดี ไฟไม่ได้เผาแค่ตึกรถยนต์และทิ้งต้นไม้ไว้ตามลำพังในละแวกแจสเปอร์ที่มีบ้านและรถยนต์ที่ถูกทำลายจนเหลือแต่ต้นไม้เทคโนโลยีเลเซอร์นี้ถูกนำมาใช้ที่นั่นพื้นที่นี้ถูกพวก Dark One กำหนดเป้าหมายโดยเฉพาะเพื่อขับไล่มนุษย์ออกไปและไปอยู่ที่อื่นพวกเขากำลังวางแผนที่จะสร้าง Area 51 บนผืนดินนั้นในแคนาดาทำไมต้นไม้ถึงถูกทิ้งไว้เพราะอาวุธเลเซอร์นี้เป็นแบบดั้งเดิมมันทำลายวัตถุได้เพียงชิ้นเดียวในสถานที่นั้นเช่นบ้านจากนั้นจึงต้องทำอีกครั้งและเล็งไปที่รถยนต์ กลุ่มฝ่ายมืดไม่สนใจต้นไม้ดังนั้นพวกเขาจึงปล่อยพวกมันไว้ตามลำพังเพราะพวกเขารู้ว่ามนุษย์จะยอมรับเรื่องราวที่ถูกสื่อนำเสนอต่อพวกเขาและไม่ตั้งคำถามใดๆแน่นอนว่าต้นไม้ทำไมไม่ถูกเผาเลยจากความตกใจที่ได้เห็นบ้านของพวกเขาถูกทำลายจนหมดสิ้นนี่คืออาวุธเดียวกับที่ใช้ในเมืองเมานีรัฐฮาวายเมื่อกว่า1 ปีก่อนใช่แล้วดาราดังกลุ่มฝ่ายมืดในสถานที่นั้นจงใจให้หลังคาคฤหาสน์ของพวกเขาเป็นสีน้ำเงินดังนั้นกลุ่มฝ่ายมืดจะไม่ทำลายบ้านของพวกเขาด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์ ความแตกต่างระหว่างการโจมตีด้วยเลเซอร์ทั้งสองครั้งนี้คือกลุ่มฝ่ายมืดในแคนาดามีความลับมากกว่าและไม่ชัดเจนเท่ากับกลุ่มฝ่ายมืดในสหรัฐอเมริกาในเมืองเมานีรัฐฮาวายน้ำถูกปิดถนนถูกปิดและแม้แต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและรถพยาบาลก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสถานที่นั้นสักพักในเมืองแจสเปอร์รัฐอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดาหน่วยงานดับเพลิงได้รับอนุญาตและพยายามดับไฟทุกที่ที่ทำได้แม้กระทั่งใช้เครื่องบินเจ็ตขนาดใหญ่บนท้องฟ้าเพื่อที่พยายามดับไฟ แล้วทำไมกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติกจึงไม่ป้องกันการโจมตีด้วยเลเซอร์เหล่านี้ พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปแทรกแซงบนพื้นผิว ของดาวเคราะห์อาวุธเลเซอร์ทั้งสองชนิดตั้งอยู่ในฐานทัพทหารซึ่งยังมีพลเรือนมนุษย์ทำงานอยู่ที่นั่นโดยขัดต่อความประสงค์ของพวกเขากองกำลังแสงแห่งกาแล็กติกได้รับอนุญาตให้เข้าไปแทรกแซงในอวกาศและใต้ดินเท่านั้นเช่นทำลายฐานทัพข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียวคือถ้ามีเหตุการณ์ส่งผลลบคุกคามการสูญพันธุ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์เช่นอาวุธนิวเคลียร์ที่ถูกยิงหรือการลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกาที่ไม่มั่นคงอย่างสมบูรณ์จะเป็นอันตรายต่อส่วนอื่นๆของโลกมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมีแต่ความโกลาหลและการทำลายล้างเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นจากอเมริกาซึ่งคุกคามการดำรงอยู่ของอารยธรรมมนุษย์วิญญาณแห่งฝ่ายมืดทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีด้วยเลเซอร์ในแคนาดาและสหรัฐอเมริกาวิญญาณของพวกเขาจะถูกถอดออกจากร่างกายในอนาคตและพวกเขาจะไม่สามารถกลับมาเกิดใหม่ได้นี่เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งของความจริงบนโลกของคุณ โปรดจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนได้รับการอวยพรและการสนับสนุนจากพวกเราทุกคนขอบคุณทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กซี่โปรดรับความรักและพรอันสูงสุดจากฉัน จงอยู่ในแสงสว่างและความรักพระมารดาถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกสทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็ก